หน้า สามสิบ นะครับ เขียนจำนวนทุกจำนวนที่เกิดจากตัวเลขสองหลักตัวเลขสองหลัก จำนวนหนึ่งแผ่นคราวนี้ลองพิจารณาก่อนตัวเลขสองหลักจะมีได้กี่แบบตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ จนถึงเท่าไหร่เก้า เก้าดังนั้นมีอยู่ทั้งหมดอยู่หนึ่งร้อยแบบ ซึ่งหนึ่งร้อยแบบตัวนี้ก็คือจำนวนของ sample space นั่นเองก็คือหนึ่งร้อย นะปรากฏว่าม้วนใส่หลอดกล่องทึบหยิบสุ่มมาหนึ่งแผ่น ได้จำนวนที่น้อยกว่ายี่สิบเท่าไหร่ จำนวนที่น้อยกว่ายี่สิบมีอะไรบ้างตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึง อ่า ศูนย์ ศูนย์ถึง ศูนย์ หนึ่งจุดจุดจุดจนถึงหนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้า มีอยู่ทั้งหมดยี่สิบจำนวนดังนั้น นะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ในข้อนี้อ่าเป็น อี หนึ่ง นะก็คือ ยี่สิบส่วน หนึ่งร้อย จำนวนที่มีค่ามากกว่าเก้าสิบเก้าไม่มีเพราะเก้าสิบเก้าคือสูงสุดแล้วอันนี้ก็จะคือว่า จำนวนของเหตุการณ์นี้ ก็จะเป็นศูนย์ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้ ก็จะคือศูนย์ส่วน หนึ่งร้อยก็คือศูนย์นั่นเอง จำนวนคู่มีเท่าไหร่ ในเมื่อจำนวนคู่เนี่ยเริ่มต้นจากศูนย์จนถึงเก้าสิบแปดอ่ะดูนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สองจุดจุดจุดจนถึงเก้าสิบแปดมีอยู่เท่าไหร่ก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่ง ก็ได้ว่าจำนวนของเหตุการณ์นี้ก็จะเป็นห้าสิบ ดังนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นี้ก็จะเป็น ห้าสิบส่วนหนึ่งร้อย ส่วน จำนวนที่มีค่าตั้งแต่ตั้งแต่สิบจนถึงเก้าสิบเก้า คราวนี้ถ้าเรานับทั้งหมดยากเราต้องนับจริงไง ปลายลบต้น แล้วก็ทำไมนะ บวกหนึ่งก็คือเอาเก้าสิบเก้าลบสิบบวกหนึ่งก็กลายเป็น เก้าสิบจำนวน ดังนั้นความน่าจะเป็นของข้อนี้ ข้อสี่นะครับก็กลายเป็น เก้าสิบส่วน หนึ่งร้อย ส่วนจำนวนที่เป็นพหุคูณของห้าเริ่มต้นที่อะไรศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์จุดจุดจุดจนถึง เก้า ศูนย์และก็เก้าสิบห้า การหาจำนวน อ่ะลองดูนะครับที่นับนับได้ไหม ยี่สิบไหมอ่ะสมมุติเราบอกยี่สิบอ่ะลองดูนะเก้าสิบห้า ลบ ศูนย์ ห้าได้เท่าไหร่ เออ ได้เท่าไหร่นะ ได้เป็นเก้าสิบ แต่เก้าสิบเนี่ยมันต้องหารห้าอีกทีนึง ก็ได้เป็นเท่าไหร่ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า แปด สี่สิบ ถามว่ามีสิบแปดจำนวนจริงไหมอ่าลองดูสิบแปดจำนวนเนาะ ชุดแรกมีหนึ่ง ชุดสอง ทำไมไม่มียี่สิบเนี่ยลองดูนะศูนย์ ห้า นับไปใหม่นะศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า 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 หก ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ แล้วก็มี เก้า ห้า ดังนั้นดูดีๆนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้แปด ส่วนนี้เป็นเท่าไหร่สิบเอ็ด นี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะนับเลยสิบเอ็ดดังนั้นในการหาแบบนี้ ลบมาแล้วเอาไปหารแต่อย่าลืมถ้าหารแบบนี้ต่อสิบแปดจะผิดทันทีดังนั้นต้องเป็นเก้าสิบห้าอ่า วิธีการคิดคือ ต้นอ่าปลายลบ ต้นหารด้วยช่วงที่มันห่างกัน และก็ลงท้ายด้วยบวกหนึ่งก็คือเท่าไหร่ สิบแปดบวกหนึ่งก็คือสิบเก้าดังนั้นจำนวนพหุคูณในข้อนี้ ก็คือสิบเก้าตัวความน่าจะเป็นของที่เป็นความผู้คูณข้อของห้าก็กลายเป็น สิบเก้าส่วน หนึ่งร้อย มาดูต่อนะหน้าสามสิบเอ็ด หา sample space จากการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมโยนเหรียญหนึ่งหนึ่งอันพร้อมกัน ลูกเต๋าพร้อมโยนเหรียญบาททบทวนนะครับอันนี้ทบทวนละ sample space คืออะไรบ้างอ่ะเขียนเป็นเซต ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูก ลูกเต๋าก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โยนเหรียญบาทหัวกับก้อยเขียนติดกันเลย เป็นหนึ่งหัวสองหัว สามหัว สี่หัว ห้าหัว หกหัว หนึ่งก้อย สองก้อย สามก้อย นะต่อนะเป็นเท่าไหร่นะสาม ก้อย สี่ก้อย ห้าก้อย แล้วก็หกก้อย จำนวนของ sample space ก็คือสิบสองมาจากอะไรมาจากสองแบบของ ลูกเต๋าคูณกับสองแบบของเหรียญบาทก็คือสิบสองนั่นเอง การเขียนตัวข้อสอง การเขียนตัวอักษรว่า children หยิบหนึ่งตัวไม่ใช่สระ คำว่าไม่ใช่สระถ้าไม่ใช่สระคือใครก็คือ พยัญชนะ ดังนั้นถ้าเป็นพยัญชนะมีใครบ้างมี C มี H มี L มี D มี R มี N อ่ะนับดีๆนะ C H L D R N มีอยู่หกตัว เพราะฉะนั้นหกตัวเนี่ยจากทั้งหมดเท่าไหร่ นับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือเรารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมีอยู่หก แต่ทั้งหมดอ่ะ มีอยู่ แปด ดังนั้นความน่าจะเป็น ก็จะกลายเป็นหกต่อแปด ซึ่งหกต่อแปดแปลงเป็นสามส่วนสี่ได้จึงตอบข้อกอไก่ ส่วนข้อสาม ลูกปิงปอง สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก หยิบพร้อมกันสองลูก ถ้าหยิบพร้อมกันสองลูกแล้ว มันมีวิธีการเกิดอะไรได้บ้าง เออ มีแต่นั้นนะอ่ะ สาม สี่ สาม ห้า สาม หกแล้วก็ไล่ไล่ไปอีก มีอะไรอีก สี่ สามได้ไหมสี่ สาม สาม สี่เหมือนกันไหม เออ อันนี้เขียนสาม สี่นี่มีพร้อมกันนะ มีอะไรอีก สี่ ห้ากับสี่ หกแล้วก็เลือกเป็น ห้า หกเขาบอกว่า เรารู้แล้วว่ามันมีอยู่ทั้งหมดกี่แบบ มันสลับกันได้ นะครับสลับกันได้นะแสดงว่ามีทั้งหมดอยู่หกแบบ อันนี้เป็น sample space แต่บอกว่าผลบวกของหมายเลขทั้งสองหารด้วยสองลงตัวแสดงว่าถ้าหารด้วยสองลงตัวแสดงว่าจำนวนที่เป็นผลบวกเนี่ย จะต้องเป็นจำนวน คู่ การเป็นจำนวนคู่มีสองแบบคือเป็นคี่ บวกกับคี่ กับอีกอันคือเป็นคู่บวกกับคู่ ถามก่อนมีคี่บวกคี่มีตัวไหนบ้าง ไม่มีเลย มีไหมมีมีสามห้า กับอะไรตัวเดียว สามห้าห้าสามอ่ะต่อไปอีกคู่กับคู่มีไหมมีมีใคร หกสี่ ดังนั้น สามห้ากับหกสี่ สี่หกเนี่ยมีอยู่แค่สองจำนวนจากทั้งหมดเท่าไหร่จากทั้งหมดหก ก็คือเศษสองส่วนหก คือความน่าจะเป็นของข้อนี้ ก็กลายเป็นหนึ่งในสามนั่นเอง ทำไมสาม ห้า ห้า หกเหมือนกันเพราะมันสลับที่กันได้ห้า สาม หก สามเราไม่ได้เราไม่ได้ดูตัวเลขจำนวนเราเอา สลับสองอันเนี้ยมาบวกกันแล้วก็หารสอง ขณะเดียวกัน ถ้าเป็นข้อสี่ โยนสามเหรียญพร้อมๆกัน ขึ้นหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้งคำว่าขึ้นหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แสดงว่าขึ้นหัวกี่ครั้งบ้าง มีตั้งแต่หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็สามครั้ง ถ้าขึ้นหัวสามครั้ง ขึ้นหัวหนึ่งครั้งมีอะไรบ้าง หัว ก้อยก้อย อะไรอีก ก้อย หัว ก้อย แล้วก็อะไรอีกนะ ก้อยก้อยหัว ปรากฏว่าข้อสองขึ้นหัวสองครั้ง หัวหัวก้อย อะไรอีก หัวก้อยหัวและสุดท้ายคือ ก้อย หัวหัว หัวสุดท้ายคือ หัวสามตัวเลย สังเกตนะครับว่ามันเหลืออยู่แค่ทั้งหมดเนี่ยปาไปเท่าไหร่ละเจ็ด ตอบเลยก็คือเจ็ดส่วนแปด ขณะเดียวกัน ข้อที่ห้า ซื้อสลากสองฉบับต่างหมายเลขกันความน่าจะเป็นที่ไม่ถูก ไม่ถูกนะไม่ถูก ถ้าความน่าจะเป็นที่ถูกหวยถูกสอง สองตัวล่างสองตัวนะครับ ก็คือเท่าไหร่ จำนวนของ เหตุการณ์ที่ถูกเลขท้ายสองตัวหารด้วยจำนวนของ sample space ปรากฏว่าในที่คิดแบบปกติเนี่ยมันก็คือหนึ่งในหนึ่งร้อย แต่ในที่นี้เราซื้อกี่ฉบับเราซื้อมาสองฉบับ ถ้าซื้อสองฉบับปุ๊บความน่าจะเป็นมันจะเพิ่มขึ้นไหม ก็ต้องเพิ่มขึ้นกลายเป็นเท่าไหร่ สองส่วนหนึ่งร้อยหรือเรียกว่าหนึ่งส่วนห้าสิบนั่นเอง ก็ไก่